ป๋าไม่อยากมีชีวิตอยู่ต่อแล้วอ่ะ
ไม่อย่าพูดอย่างนั้น
มันนี่เป็นสิ่งมันเหนื่อยเว้ย
อย่าทำอย่างนั้นเจจะได้เป็นของแกให้ดีต่อใช่ไหม
ก็คงจะต้องเป็นอย่างนั้น
คิดมาดีแล้วเจก็คงห้ามป๊าไม่ได้สินะ
<laughs> แต่ป๋าทั้งคนเลยนะเจ
เจก็ มาเทรถไปก่อนก็ได้มา
<laughs> มันกล่าวฮุบมรดกกูเลยนี่หว่า
ว่าจะไปวันไหนอ่ะ
<laughs> ให้ป๋าเลือกวันเลยเหรอ
ป้าก็บอกลาน้องๆในแก๊งเราเลยแล้วก็บอกว่าต่อไปนี้พี่จะดูแลแทนสวัสดีครับน้องๆต่อไปนี้พี่จะเป็นคนดูแลกินนะครับ
ครับลูกพี่เจครับ
วันไหนที่พี่ไม่อยู่ก็น่าต้องเป็นอย่างนั้นนะ
ป้าเขาติดหนี้แล้วเขาคิดสั้น
แต่ยังดีนะที่เจคอยห้ามอ่ะ
ป้าคิดไว้แล้วเจ๊ก็ห้ามไม่ได้
จะให้กูไปอย่างเดียวเลย
จะไม่อยากห้ามป้าหรอก
โอเคงั้นป๋าเข้าใจละ จะไม่มีใครห้ามป๋าป๋าไปก็ได้
โอ๊ยป้า
ป๋าเข้าใจแล้ว
ไม่ทำพินัยกรรมหรือยัง
โอ้ดูดิเจยังห่วงพินัยกรรมอีก
ฟ้ารถยังไม่ถีบไฟช่างก็ยังไม่ได้เอด
ป๋าเข้าใจแล้ว
ถีบเลย
ชาติหน้ามีจริง ขอให้เรา อย่าได้เจอกันอีกเลย
ทำไมพูดอย่างนั้นล่ะ
เฮ้ย เฮ้ยนรกไม่รับเหรอไม่ใช่บอกนะ